สวัสดีครับ ผมภัทรศรีเพชรบูรณ์นะครับเภสัชกรประจำโรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มารักษาตัวเรื่องโรคโควิดที่โรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับสำหรับท่านที่รับยา Favipiravir นะครับ ซึ่งเป็นยาต้านไวรัส ที่เราจะจัดให้นะครับในบางรายที่มีอาการรุนแรงหรือว่ามีภาวะเสี่ยงที่เกิดอาการรุนแรงนะครับ จะมีการจัดยาเป็นซองๆดังนี้นะครับ จะจัดยาให้เป็นมื้อๆนะครับ มื้อแรกสำหรับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักปกตินะครับ จะรับประทาน 9 เม็ดนะครับ มื้อที่ 2 9 เม็ดห่างกัน 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วมื้อที่ 3 ไปจะลดยาเหลือ 4 เม็ดไปเรื่อยๆ จนครบ 10 มื้อนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรือว่าแพทย์เห็นว่าควรรักษาต่อ ก็จะได้รับการเพิ่มยาจนครบ 10 วันสำหรับท่านที่แพทย์เห็นว่าใช้รักษาได้ผลดี เราก็จะหยุดยาแค่ 5 วันนะครับสำหรับเวลาปกติที่เราจะเริ่มรับประทานยาของแก่งกระจานนะครับ จะเริ่มที่เวลา 2 ทุ่มกับ 8 โมงเช้านะครับ เช่นวันนี้ 22 นะครับ ทาน 2 ทุ่มพรุ่งนี้ 23 เราก็จะทาน 8 โมงเช้า แล้ววันที่ 23 เราก็ทาน 8 โมงเช้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบมื้อนะครับ มื้อที่ 10 ของรอบนี้ก็จะเป็นวันที่ 27 นะครับ เมื่อท่านรักษาตัวที่โรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับ ท่านจะได้รับใบนี้ด้วยนะครับ ใบเช็คการให้ยานะครับ ให้ท่านลงมือชื่อลายมือชื่อทุกครั้งนะครับ ที่รับประทานยาหรือว่าอาจจะให้ถ้าท่านเขียนหนังสือไม่ได้นะครับ จะมีเตียงข้างๆที่สามารถดูแลท่านก็ให้ช่วยๆกันดูนะครับ กินยาให้ตรงเวลานะครับ ห้ามกินผิดเวลาแล้วก็ถ้าในสำหรับท่านที่กินยาผิดเวลาให้รีบแจ้งแพทย์หรือพยาบาลโดยด่วนนะครับ เพื่อปรึกษาว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับ ขนาดยาทั่วไปนะครับ ก็จะทาน 2 มื้อแรกนี่ 9 เม็ดนะครับ แล้วต่อจากนั้นเป็นมื้อละ 4 เม็ดต่ออีก 8 มื้อนะครับ ถ้าท่านน้ำหนักเกิน 90 กิโลมื้อที่ 1 จะทาน 12 เม็ดมื้อที่ 2 12 เม็ดและมื้อที่ 3 จนถึงมื้อที่ 10 จะรับประทานครั้งละ 5 เม็ดนะครับสำหรับเด็กที่มีน้ำหนักน้อยๆเราจะแบ่งยาให้ท่านตามน้ำหนักอย่างเหมาะสมนะครับ ขอบคุณครับ กดแดงครับ